สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณกำลังพบกับรายการ BoyTHCreeXar วันนี้ผมก็จะมาอัดเกม Minecraft แล้วก็มาอัดเซิร์ฟ Life Boat และคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรก และเป็นเซิร์ฟแรกที่อัด นี้ผมก็มากับพวกในทีม อีกสองคนนะ หลายคนก็อาจจะเคยเจอแล้วแหละ โอเค ผมก็เป็นหัวหน้าทีมนะ ผมชื่อ BoyTHCreeXar ในเกม สมาชิกของกลุ่ม ผมเป็นหัวหน้า นี่ก็บูม เอ้า ทำไมมันตั้งชื่ออย่างเงี้ย เดี๋ยวไปให้มันเปลี่ยนชื่อใหม่อะเป็น ที เอช Creexar ก่อนมันก็ตั้ง ไอ้นี่ก็ โบ ที เอช Creexar โอเค ไปลุยกันเลย ก็คลิปแรกก็อาจจะมีการผิดพลาดกันบ้างนะ ไม่ยอมไปอีก ก็ต้องขออภัยกันด้วย แล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่าการตัดต่ออะไรพวกเนี้ย วางหน้าปกต่างๆ อย่างนี้ก็ช่วยกันบอกเลยนะ เพราะผมก็ไม่เคยอัดมาก่อน มาครั้งแรกนี่แหละ ผมก็เคยติดอยู่ในคลิปของคุณมาร์ค ซี เอช เพราะว่าเคยอัดร่วมกัน
จอยจอย
แต่ไม่ได้อัดหรอก เอาโอ
กดจอยจอย
เค เออกดไม่ได้
จอ
ไวไฟไม่ดี
ยไม่ใช่หรอกมี
เปล่าไม่แน่ใจ
คน กูกดได้แล้วนะ
ก็จะได้ยินเสียงน้องผมนะ
เห็นไหม
โอเค กดได้ละ
รู้ดีไม่ของได้ของดีบูมล่ะ
เอาได้ของดีอ่ะ
บูมไม่เข้าเฮ้ยบูมนั่น
บูมมาแล้ว นี่ เวลาเล่น Hunger Game เลยนะ ผมก็จะไม่ค่อยทีมกับคนอื่นหรอก เอาง่ายไม่เคยทีมเลย เพราะว่าเรามีทีมกันอยู่แล้ว ทีมที่ผมตั้งก็ เดี๋ยวบอกบูมแป๊บนึงทีมผมก็มีทาง มีเพื่อนที่รู้จัก ก็เป็นคนน่ะบูม น้องปอ น้องปอห้าเออไอ้นี่ก็น้องผมน้องไอ้แท้นี้เด็กบนโรงเรียนก็เลยรู้จัก แล้วก็มีคนในทีมอีกเยอะ ก็อย่าลืมมาติดตามและกด subscribe กันด้วยนะ กดแชร์ด้วย หน้าก็อาจจะมากันแบบนี้แหละ เพราะว่าผมชอบเล่นเซิร์ฟนี้แล้วกัน หนึ่งนาที ข้างหน้าผมว่าจะพาคนที่ชื่อว่าคุณมาร์คซีเฮดกับคุณบอสซีเฮดก็อาจจะมีการแข่งขันกับทีมนะ เพราะว่าทีมคุณมาร์คเขาเป็นชื่อทีมว่าทีมฮันเตอร์ คนในทีมก็ หนึ่งร้อยห้าสิบคน ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่รู้ว่าทีมพี่มาร์คเขามีนักแคสเกมอยู่ด้วย โอเค สามสิบวิ ระหว่างนี้ก็จะไม่บ่นละ อยู่ในโชว์ฝีมือแล้วกัน ในการเล่น เพราะว่าเซิร์ฟนี้ผมชอบเล่นมาก ฝึกไปในตัว แถมมีของดีอีกต่างหาก ก็ยิ่งดีเลย สาม สอง หนึ่ง วิ่ง ก็จะไม่แย่งน้องนะ อ้าว หยิบกัน เวลาเขียนก็เป็นอย่างนี้โอ้ย กระตุก กระตุก ผมก็ใช้โปรแกรมอัดหน้าจอ ไอโม โมเสสอะไรนี่แหละ ไม่มีคนตามมา คนไทย ข้ามมันเลยไหม ก็คุยกับน้องก่อนนะ โอเค มันจะทีมด้วย ไปวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ทีมคิปเซอร์กับทีมคนอื่นมาทีมกัน เพราะว่าก็เคยทีมมาแหละ แต่ว่าไอ้บูมมันไม่เคยทีมกับคนอื่น เอาจะฆ่าเหรอ ฆ่าเหรอ ฆ่าคนนี้ ฆ่าบูมเหรอ ฆ่าบูม ไอ้คนทรยศ คนทรยศ ไม่กระตุกจังโอ้ยแหลกตายนะ ตีรัวแล้วนะ ถ้ามันไม่แหลกนะ ผมฆ่ามันตายแล้วแหละ ตายก็เพราะว่า มันฆ่าทีมเรา จะฆ่าผมจะฆ่ามันให้ได้ ไอ้ภูมินานๆถึงจะได้เล่นนะ เดี๋ยวมันก็ส่งไลน์มาหาผม โอ้มันตายแล้ว
แน่นอน มีชุดเกราะปะ
เฮ้ยหนีก่อน
ทำไม
หนีหนีหนี เร็วเร็วไปหากล่องไปหากล่อง
เฮ้ย พี่บอย เองใครอะ
ก็ต้องระวังคนไทยก็ด้วยนะ บางครั้งมันก็ชั่วร้าย หลอกลวงไอ้โบเคยโดนมาละ
ใช่
แต่ผมไม่เคยโดน
ใคร
แหลกๆ
มีหรือยังเนี่ยจะหาของเนี่ย
คนนี้เขาก็เรียกว่าพี่บวยไม่รู้เขาอยู่เท่าไหร่เรียก อ่ะ
ที่ตอนนี้จะ ของดีเจมาตรงนี้ด้วย
เสียงโบพูดเลย
มากเลย
โอ้ยแหลกจริงๆเลย
เขาให้ตี
ของกินแล้วกัน กับรองเท้า
วิ่งเร็วจัง ตรงนี้เหมือน ไม่ได้ซื้อเสื้อด้วยเหรอ มีเสื้อที่เกาะ
คนนี้ก็เป็นผู้โชคดีนะติดอยู่ในคลิป อันนี้ก็โชคดี เพราะจะเป็นคนโดนฆ่า ไม่ต้องลงไปหามันหรอก ป่ะปะ เอาโบไปไหนละ แปลกจัง ไม่รู้ว่าภาพจะ ชัดเปล่านะ เฮ้ย ใครแกล้งเรา เอา โชคดีเลย เป็นไร แหลกเดินรถช้า แต่ก็ต้องรีบหาอาหาร
ช่วยไหม
โอ้ หาอาหารมา มันได้ของดี
กล่องคราฟเหรอ
เจอแล้ว
อยู่ในกล่องคราฟอะ
อาหาร
ไก่ไหมเขามีไก่
โอ้
เขามีอาหารเต็มเลย
ใครตีใครตี ใครตี
อาหารสิเขาจะวางเค้กเอาไว้
ไอ้ฝรั่ง ฝรั่งดอง
ช่วยช่วย
ฝรั่งดอง ฝรั่งดอง ฆ่ามัน ฆ่ามัน
นี่
เฮ้ย ช่างมันเถอะ
คิดจะชักให้
ต้องอยู่ เราไม่ต้องไปสู้ฟรีๆนะ เขาสู้เพื่อผม
เ
อือ อือ คนในทีมสู้เพื่อผม โอ้แหลก
โทษโทษ
แหลกมันก็จะเอ้
มันกินดาบ
ย ตายแล้วจะตายแล้ว ดีก่อน ดีก่อน
วางเค้กไว้ให้อุ๊ยเค้ก
ถึงสู้ต่อไป แถมแหลกอีกหากก็แพ้แน่ๆ แพ้แน่ๆเลย
นี่ก็นี้ก่อน
ต้องหาอาหารด่วนละ โอ้
หนูอยู่ไหนอ่ะ
เจอแล้วสเต็ก โลก
อุ้ย
แล้วใครมันไปอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ช่วยด้วยไฟไฟไฟ
ใครเห็นนะ นั่นน่ะ
เขามีไฟอ่ะ
ไปอยู่อะไรกันตรงนู้น
ขอน้ำหน่อยใครก็ได้ช่วยหน่อย
โอ้
เขาขอลงไปข้างล่างนะ
เออ อ๋อ นี่พูดกับน้อง
ย่า
ตอนเดทแมป ก็ ทำไงต่อดีนะ ถ่ายรูปหรือว่าจะ ฆ่ากันเองดี อืม เจอหมวกละ ถอดมาแล้ว เจ็บคอ อัดไปหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่ค่อยดีสักรอบเลย อืม โอเค มีแล้ว โอ้ สวยแล้ว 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 เฮ้ย
เออ
เราค่ายนี่ก่อน ตัวกาก
เอาทำไมปิดไฟไม่ได้ทำไมปิดไฟไม่ได้
ไอ้หนูน้อย เอ้ย โดนใครฆ่า ไอ้ฝรั่งฝรั่งดอง
มันตายแน่เลยคือฆ่า
ตายแน่ๆเลย ตายแน่ๆเลย มาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อยโบ โอ้
เขา
บายบาย เอาเออตายจริงๆ
ตายสักทีอ่ะตีคนอื่นเขายังไม่ตายเลย
ขอจบกันแค่นี้ คุยกับโบอยู่แป๊บหนึ่งอะ
ยังไม่ตายเลย ตายแล้ว
โบพูดอะไรคนเดียว
ไม่ตาย
โอเคก็ขอจบคลิปแค่นี้ สวัสดีครับ